มารีวิวทิ้งไว้อีกรอบนะครับอัปเดตสินค้าแล้วก็อัปเดต สถานที่ตั้งร้านด้วยนะครับ สำนักคุ้มภัยครับ นะครับจำหน่ายเหยื่อตกปลาเคแมนนะครับ ตัวแทนจำหน่ายนะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ร้านนะครับ ร้านเราจะอยู่ซอย 9/2 นะครับคลองทวีวัฒนาจะติดกับร้านอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับตรงข้ามวัดสาแดงวัดสาแดงอยู่นู่นนะฮะ นี่นะครับจะเป็นแยกที่มีสะพานลอย ตรงข้ามโรงเรียนวัดสารแดงนะครับก๋วยเตี๋ยวนายเอก นะครับทางนี้ก็จะผ่านสนามหลวง2มาก็จะเจอร้านเลยครับแยกที่มีป้ายสีเขียวๆนั้นเป็นสนามหลวง2นะครับ เดี๋ยวจะรีวิวภายในร้านนิดหนึ่ง เข้ามาปุ๊บ ไส้เดือนนะครับมีหมดนะฮะ มีไส้เดือนก่อนเลย อันนี้ก็ในร้านนะครับ ให้ดูก่อนอันนี้จะเป็นรอกราคาประหยัดนะครับแล้วก็คัดสรรมาแล้วว่า สมราคามากนะครับไม่เกิน 1,000 บาท นะฮะชุดนี้แล้วก็มีชุดด้านล่างนี้อีกนะครับ นี่เหยื่อตกปลาโอซาก้าครับ นะครับมีกล่องมีอุปกรณ์นะครับ อันนี้จะเป็นชุด ครบชุดนะครับที่จัดเซตไว้แล้วราคาก็ไม่เกินพันเหมือนกันครับ700 690 790 290มีหมดนะครับ ด้านนี้จะเป็นคัน390 บาททุกคันนะครับมีตั้งแต่10 ฟุต จนถึงอันเล็กเลยนะครับ นี่390ทุกคัน ด้านนี้ก็จะมีขยับราคาขึ้นมาหน่อย ฝั่งซ้ายนี่นะรู้สึกว่า490นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมียี่ห้อหน่อยตีเหยื่อปลอมนะครับ ร้านนี้จะค่อนข้างเล็กหน่อยแต่ว่าผมก็พยายามเอาสินค้าเข้าให้มันครบนะครับ ชุด200 บาทครบชุดนะครับสำหรับโปรรอบบวกคัน ตกปลาเก็ตได้นะครับ นี่มีอุปกรณ์ยิงปลาด้วยนะครับ อุปกรณ์ยิงปลาตูดรอก กระชังมีปืนยิงปลาด้วยนะครับนี่ปืนยิงปลา นี่ราคา 1,990 บาทนะครับไม่แพงไม้สักแท้ๆครับ นะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เหยื่อตกปลา มีคันชิงหลิวนะครับราคา200 300 400มีหมดนะครับที่นี่จะเน้นของราคาประมาณกลางๆอะครับ ตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันนะครับแต่ว่า ราคาที่เกินกว่านี้ยังไม่ได้เอาลงนะครับเป็นหมายธรรมชาติซะมากกว่าแล้วก็มี แต่อุปกรณ์ปลายสายเนี่ยครบหมดนะครับนี่นะฮะ ตะกร้อทุ่น มีครบหมดนะครับนี่ตะกร้อตกปลาบึกนะครับ เด่นชัยตะกร้ออาร์มตะกร้อซิ่งนะครับ นี่ ตะกร้อตกบึกนะฮะ เหยื่อ ตำมันแดกนะครับสมาน เป็นขนมปัง อันนั้นเหยื่อบ่มตกหมายธรรมชาติล้วนๆเน้นๆนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีสมานครบสูตรเหมือนกันนะครับ สมานครบสูตรแต่ตัวนี้มีไฮเกตกูต้านะครับ ชัวเบต เม็ดสักทรายเพิ่งมาใหม่ นะครับอุปกรณ์ปลายสายจะอยู่แถบนี้ข้างล่างนะฮะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู เยอะๆหน่อยนะฮะนี่ไฮไลท์เลยคือ K-Man นะครับ ที่ร้านเราจำหน่าย K-Man ดีมากนะครับลูกค้าไปใช้แล้วก็ติดกันทุกคนนะครับมันใช้ได้จริงแล้วก็ดีเลยนะครับ โอซาก้า นี่ตัวนี้บอกคนนนท์เนี่ยต้องใช้ตัวนี้ฟิสเกล ครับเฟียบหัวเชื้อลำเมมี่ จินดามณีสีเหลืองสีเขียวมีหมดนะครับ ฝั่งนี้เป็นเอ็นบาซูก้า มัสตาร์ดนะครับ โอกาวาอันนี้เป็นเอ็นราคาประหยัด นะครับแล้วก็ดีด้วยผมคัดสรรมาแล้วว่าต้องถูกแล้วดีให้สมราคานะครับเกินราคาด้วย นี่โอซาก้ามีครบสีเหมือนกันนะครับเหยื่อนาดเงาน้ำที่เหยื่อลุงพรหมายธรรมชาตินะครับ VP ตำนานนะครับตำนานตกปลานะครับ อันนี้เป็นยูฮูปาเก็ตชัวร์ๆครับเมมี่ เซนเซ่พิทับมาตัดพิทับนะครับมาตัดที่ห้องมาตัด หัวเชื้อเขียวระบมนี่ปลาบึกนะครับหัวน้ำกระจาย อีเป็ดนะครับ โอวัลตีนหัวเชื้อส้นตรีนนะครับแล้วก็พีฟิชชิ่งพีเมีย กัญชาปลานะครับ ด้านบนนี้จะมีเหยื่อธรรมชาติลุงโอนะครับตกปลา กดปลาดุกได้หมดครับปลาที่มีหนวดเนี่ยใช้ได้หมดนี่เหยื่อปลากดติจุบุนะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น เหยื่อปลอมนะครับอุปกรณ์ปลายสายทั้งหมดนี่ เหยื่อปลอมว่ามีจาเมก้า นะ กบซุปตา นะครับนี่ตัวนี้ นี่แซด ลูก นี่ค่อยๆฉายให้ดูนะครับลูกค้าก็ ดูรีวิวแล้วเข้ามาเลือกกันเองนะฮะ นี่กบไม้ราคาไม่แพงครับ150-200 บาท PE กบยางมีหมด นะครับ นี่เดี๋ยวค่อยๆถ่ายให้ดูเลย นี่ปลายสายก็จะมีพวก ตัวเบ็ด นะครับทั้งหมดเลย แล้วก็พวงนี่นะครับทั้งหมดเลย จริงๆแล้วอยากจะจัดที่มันเยอะกว่านี้นะครับแต่สาขานี้จะค่อนข้างเล็กหน่อย นะครับตัวนี้ดีมากเลยตกปลาบึกดีมากเลยเบา กินไว นี่คาร์บอมก็กินไวเหมือนกันนี่อันนี้ใส่เหยื่อนวดนะครับ อินโดมีทั้งเล็กทั้งใหญ่ นะฮะ สายชิงหลิวก็มีนะครับทุ่นเล็กอย่างนี้นี่ไม่ต้องใส่ตะกั่วเลยปั้นเม็ดเดียวตี กินไวเลยครับ หัวเชื้อเคแมนบ่ม ตอนนี้กำลังดังนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยมีเวลาทำเดี๋ยวค่อยๆทำอาทิตย์ละครั้งแล้วกันแล้วแบ่งๆกันไปใช้นะครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้ แต่ว่าสาขา2ก็จะใหญ่หน่อยนะครับ ถ้าใครสะดวกก็ไปสาขา2ได้จะอยู่ซอยสาย4ซอยกระทุ่มล้ม18นะครับ ที่ทางเข้ามาสนามหลวง2ได้ทางหลังทางด้านหลังนะครับ เดี๋ยวฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะครับ ลองเลือกชมดูนะครับ